โอ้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 เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับ มาทางนี้ละเอา โดนอีกละได้เห็นอีกละปลาช่อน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  ได้แล้วครับผม สวัสดีครับผม วันนี้เราเข้าสวนนะครับมาตัด เอาตองกล้วยนะครับ ตองกล้วยก็เหลืองเลยครับฝนไม่ลงครับแต่วันนี้ก็ตั้งเค้าแล้วครับว่า จะตกหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ ไม่โดนฝนเลยครับไม่มีน้ำเหลืองเลยครับเดี๋ยวเราตัดหางตองกันครับ เมนูอะไรติดตามรับชมครับผม วัตถุดิบของเราวันนี้ครับอยู่ในนี้นะครับ น้ำมันแห้งครับฝนก็ทีท่าว่าจะตกแต่ก็ตกนิดเดียวครับไม่น่าจะรอดครับผม ก็เอามาเป็นอาหารครับก็เลี้ยงไว้กินนี่แหละครับผม เป็นไรเดี๋ยวดูกันครับ เป็นปลาแน่นอนแต่เป็นปลาอะไรเราดูนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนกำลังจะลงไปเอาครับ นี่ครับตัวใหญ่เลยครับไม่รู้รอดมาได้ไงนะครับ เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหมาพานเอาแล้วโอ้โหพุ่งไปนู่นแล้ว โอ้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 เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับ มาทางนี้ละเอาเอาลุยไป ถอยมา
กัดเลยกัดขึ้นไปเลย โอ้ไม่ลมพอได้
โอ้โหเอาเรื่องเลยครับผมไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ตัวสวยเลยครับ เดี๋ยวเราลองดูปลาช่อนนะครับปลาช่อนเยอะนะครับแต่ปลาช่อนจะเอายากนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นโคลนลึกเลยครับผม เพื่อนบอกเจอปลาช่อนนะครับแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ปลาช่อนมุดโคลนเก่งมากๆครับ ฝนฟ้าเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ โอ้ไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว ไม่ทันครับ เอายากครับผม
เลยวะมันไม่จมดิน
ลุ้นครับลุ้นครับตอนนี้ โอ้ ลุ้นครับลุ้นครับ เรียบร้อยครับดู มัน โคลนมันเยอะครับผม ดูผลงานครับ ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ตัวใช้ได้อยู่ครับน่าจะเกือบโลแล้วครับผม โอ้ไม่ถึงครับครึ่งโลก็ไม่ถึงครับ แต่ก็สวยอยู่ครับผม มาถอยมา หมาพรานจริงๆ ฝนเริ่มตกครับผม ฝนตกแดดออกครับ ถ้าตกแรงและน้ำขึ้นสระก็จะปล่อยไว้เหมือนเดิมครับผม ถ้าตกไม่แรงก็ขออนุญาตทำอาหารนะครับ โดนอีกแล้วได้เห็นอีกแล้วปลาช่อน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  อีกตัวหนึ่งได้หรือเปล่าครับ เห็นหางแล้วครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ รุ่นๆครับผม ดูตัวใหญ่ครับได้หรือเปล่าครับ
เงียบคอมันเลยทีนี้นะ เนี่ยอยู่เนี่ย มันบดำเนี่ย
ลุ้นครับลุ้นครับ ตกแป๊บเดียวครับหยุดแล้วครับ เจอไหมครับเจอไหมครับ จอมมุดครับปลาช่อนนะครับมุดเก่งสุดๆ ได้แล้วครับผม มาแล้ว เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันครับ เปื้อนมากเลยตอนนี้ ดูสภาพหมาพรานเราครับ ลงน้ำหาปลาครับ จะอาบน้ำให้ก็กลัวน้ำอีก ผลงานของการลงหนองครับ หาปลาครับ แต่ปลาช่อนสี่ตัวครับ ก็ตัวพอใช้ได้ครับไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแล้วก็สวายนะครับเป็นบิ๊กหวายครับ บิ๊กหวายชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับไม่น่าจะเหลือละในสระนะครับ
รอบไหนก็สุดท้ายรอบนั้น
ตัวเอาเรื่องอยู่น่าจะมาสักสามโลสี่โลแล้วครับผม เย็นนี้มีกับข้าวแล้วครับ ผลงานของการหาปลาครับ เผาปลาช่อนกินกับส้มตำครับผม เริ่มได้ที่แล้วครับหอมแล้วครับเดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันครับ ส้มตำสูตรเด็ดครับปลาร้าจากชุมแพนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับส้มตำจัดจ้านครับ ปลาเผาก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมส้มตำปลาเผาครับ มาครับทานข้าวกันครับผม ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม
ผสม